เลี้ยงหอยมันแซ่บอยู่แล้ว <laughs> น้ำลายไหลได้พวกเจ้าเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ สิพามาเบิงการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบพื้นบ้านเฮานะพี่น้องนะ แบบบ้านนอกเฮาตั้งแต่เก่านำเสนอโดยอีนาง
สวัสดีค่ะ
นี่อีนางพ้อกันอีกแล้วเนาะ <laughs> บักหอยนาพี่น้อง นี่บักหอยนานะครับ บ่แม่นหอยเชอรี่นะครับ หาได้กินหายากนะทุกมื้อนี่บักหอยนาเนี่ยนะครับ ให้เบิ่งลักษณะมันก่อนนะครับ บักหอยนาจังซี่เลยนะครับ สิแตกต่างกับหอยเชอรี่ แตกต่างกับหอยปัง ให้อีนางไปต้มก่อนเนาะ
ไปต้มก่อนนะคะ
ไป ไป อีนางเอาไปต้ม ล้าง ล้างพี่น้อง ล้างดีๆก่อน เทหอยใส่หม้อแล้วนะพี่น้อง อันนี้หอยเฮาสิต้มแบบบ่ต้องใส่น้ำนะพี่น้องนะ นี่บ่มีน้ำนะครับ แล้วก็ต้มเลย เพราะว่าน้ำในหอยมันมีเยอะอยู่แล้ว เอาตะไคร้มาใส่ ใส่ลงไปเลย นี่คือขี้เถ้านะพี่น้อง ขี้เถ้าจากเตา เฮาก็สิตักเอาก่อนนะครับ นี่ ขี้เถ้า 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 เดี๋ยวสิให้อีนางจิ้มหอย <laughs> ให้จิ้มหอยให้เบิ่งเด้อ <laughs> จิ้ม นี่คือจิ้มหอยนะครับ เอาถิ่มลงไป นี่ ใส่ขี้เถ้านะพี่น้องนะ อันนี้จิ้มหอยใส่ขี้เถ้า บ่แม่นว่าเอาถิ่มนะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดสกปรกนะ นี่เพื่อความสะอาดและกรอบหอมอร่อยนะ หวานอีกต่างหากนะครับ เอาใส่ลงไป นี่คือการแกะหอย ล้างหอยนะพี่น้อง <laughs> ล้างหอยนานะครับ หอยอีนางแกะหอยล้างก่อน <laughs> นะครับ ให้แกะหอย <laughs> โยนใส่ขี้เถ้าเรียบร้อยเลย <laughs> นี่คือเหตุการณ์เฮ็ดกินการทำความสะอาดหอย ตั้งแต่อีสานบ่เจ้าเป็นเด็กน้อยอะนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นพากินหอยปัง ก้อยหอยปัง นำห้วยนะพี่น้องนะ ซุมื้อนี้หายากนะครับ หอยปัง ก็สิใส่จังซี่เลยนะพี่น้องนะ อันนี้ตั้งแต่เก่าแต่ก่อนเว้าอดีตตนกว่า แกะหอยสดแล้วก็มาล้างด้วยขี้เถ้านะครับ แล้วก็ไปซอย ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ซอย แล้วแต่สิเฮ็ดหยังวะที่เนี่ย บ่ว่าสิแกงหรือว่าสิไปก้อย ก้อยดิบ <laughs> สุดยอดเท่านั้น เลี้ยงหอยมันแซ่บอยู่แล้ว <laughs> แกะไปเรื่อยๆ อีนาง <laughs> ใกล้สิแล้วแล้วนะพี่น้องนะ หอย ตามทุกขั้นตอนเลยนะพี่น้อง อันนี้หอยนี่ออกกรอบออกหวานออกแซ่บเลยแหละนะครับ ถ้าล้างด้วยขี้เถ้า
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าว ลงมือ <laughs> นี่คือหอยคลุกฝุ่นนะพี่น้อง <laughs> หอยคลุกขี้เถ้าน่ะนะ <laughs> นะครับ นี่บ่แม่นว่าแต่เฉพาะบักหอยนะพี่น้อง ปลาไหลนี่ก็ ที่ว่ามีเมือกมียางหลายๆ นี่ ขี้เถ้าเอาอยู่เบิดนะพี่น้องนะ เกลี้ยงม้อยลอยเลยแหละ พวกเมือกพวกยางมันนั่นน่ะ อันนี้ยางสิบ่มีแล้วนะพี่น้อง พวกเมือกพวกอิหยังนี่บ่มีนะครับ เนี่ย <laughs> ตั้งแต่กี้ออกเมือกเต็มนะครับ แต่ที่นี่เขาต้องล้างน้ำสะอาดอีกทีสองทีพู้นแหละนะครับ เอาเทลงไปอีนางนะครับ นี่ กะสิล้างจังซี่เลยนะพี่น้องนะ พวกอันนี้หวานกรอบอีหลีนะครับ หอยอ่ะ คอยล้างให้สะอาดเท่านั้นเอง เริ่มสะอาดแล้วนะครับ แต่ที่นี่ล้างน้ำ ล้างน้ำที่สองเทนะ สะอาดแล้วนะพี่น้องนะ สะอาดจั๊วะเลย ก็เอาขี้เถ้าล้างหอยนี่ขาวจั๊วะ <laughs> เป็นตาแซ่บบ่เจ้าว่า อีนางล้างหอยเรียบร้อยนะพี่น้อง สะอาดขาวจั๊วะน่ากิน ส่ำนี้เขาก็ได้ของแซ่บของอร่อยของกรอบแล้วนะพี่น้องนะ อันนี้พร้อมที่สิเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ทุกอย่าง บ่ว่าสิกับก้งกับแกล้ม เฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบได้เบิดนะครับ <laughs>
ใครอยากกินลาบหอยนะคะ เย็นนี้มากินได้เลยนะคะ
<laughs> อีนางเพิ่นชวนมากินลาบหอย มา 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 นี่ก็คือการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบสะอาดแบบภูมิปัญญาบ้านเฮานะครับ <laughs> ลองเฮ็ดเบิ่ง ถ้าอยากให้มันหอมกรอบอร่อย
อยากแซ่บเฮ็ดเลยค่ะ
สวัสดีครับ